สวัสดีค่ะ หมอเล็กนะคะ พบกันอีกแล้วกับช่อง Vet and Pet Story ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการฉีดยาคุมแมวกันนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องของน้องแมวตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแมวที่เจ้าของเขาฉีดวัค เอ่อ ฉีดยาคุมมาให้ตลอดนะคะ ทุกสามเดือนสี่เดือนนะคะ ฉีดให้โดยที่ ไม่ได้สังเกตว่าเขาจะติดสัดไหมหรือว่าเขาไปแอบผสมมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปที่เขาฉีดไปสักประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่เจอว่าแมวมีอาการที่อยากจะติดตัวผู้นะคะ เขาก็เลยเลิกฉีดไปนะคะ แล้วก็คิดว่าแมวคงน่าจะเป็นหมันไปแล้วนะคะ ก็เลยเลิกฉีดไปนะคะ พออ่ามาวันหนึ่งนะคะ ก็เจอว่าน้องแมวเนี่ยมีอาการอยากผสมพันธุ์กับตัวผู้นะคะ พอผสมพันธุ์กับตัวผู้ไปแล้วเนี่ย ด้วยความที่เจ้าของเนี่ยไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการฉีดยาคุมที่ถูกต้องนะคะ เขาคิดว่าการฉีดยาคุมสามารถหยุดยั้งการตั้งครรภ์ได้นะคะ ก็เลยฉีดยาคุมให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่น้องมีการผสมพันธุ์แล้วนั่นเองเนาะ ทีนี้ผลที่ตามมาก็คือว่าน้องเนี่ย ท้องได้นะคะ ยังท้องได้ แต่พอถึงช่วงเวลาที่เขาจะต้องคลอดลูกเนี่ย เมื่อเขา ครบกำหนดคลอดก็คือท้องสองเดือนนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาเขาคลอดไม่ได้นะคะ พอคลอดไม่ได้เนี่ย ปากก็คือปากมดลูกไม่เปิดนะคะ แล้วก็น้องไม่สามารถคลอดลูกได้ ทำให้ลูกตายในท้องนะคะ พอลูกตายในท้องก็คือก็มีการเน่านะคะ แล้วก็เริ่มแสดงอาการจากภายนอกให้เห็นที่เจ้าของสังเกตเห็นก็คือท้องจากที่ใหญ่ๆก็เริ่มค่อยๆแฟบลง แต่ว่า ไม่ไม่ยุบหมดไปซะทีเดียว ประกอบกับแม่ก็จะมีอาการเริ่มซึมเบื่ออาหารนะคะ แล้วก็ เริ่มมีอาเจียนนะคะ เจ้าของก็เริ่มตระหนักแล้วว่า เขาอาจจะไม่สามารถที่จะเบ่งลูกที่ตายแล้วเนี่ยออกมาได้ด้วยตัวเองนะคะ จึงพามาพบหมอเนาะ หมอก็ทำการ รักษาเบื้องต้นนะคะ ซึ่งว่าน้องมีไข้สูงนะคะ แล้วก็เริ่มมีภาวะการติดเชื้อแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ทำการผ่าตัดให้นะคะ น้องก็ปลอดภัยดีนะคะ พบว่าลูกเนี่ยมีอยู่สองตัว ซึ่งเป็นลูกที่ ตายแล้วก็เริ่มเน่าแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็คืออุทาหรณ์ก็คือว่าเจ้าของเข้าใจผิดนะคะว่าการที่เขาฉีดยาคุมให้แมวไปเรื่อยๆเนี่ย สักวันหนึ่งจะทำให้น้องแมวเป็นหมันนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น ความรู้ที่ผิดนะคะ การฉีดยาคุมเนี่ย ก็คือทุกวันนี้ห้ามฉีดกันเนาะแต่ว่าถ้ามีใครฉีดนะการฉีดที่ถูกต้องเนี่ย คือต้องดูที่ระยะการคุมด้วยนะคะปกติก็จะคุมได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหมอไม่อยากให้ฉีดนะคะและด้วยด้วยความที่ว่าผลข้างเคียงของการฉีดยาคุมมีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าถ้าใครจำเป็นจริงๆไม่สามารถที่จะ พาน้องไปทำหมันได้นะคะก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนก่อนที่จะฉีดนะคะเพื่อให้น้องปลอดภัยมากที่สุดเนาะยังไงก็ คิดว่าน่าจะเป็นความรู้ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากให้ น้องแมวเนี่ยมีมีลูกหลายตัวหรือว่าอยากจะคุมกำเนิดให้น้องแมวแล้วกำลังคิดอยากจะฉีดยาคุมเนาะก็ให้คิด ดีๆนะคะถ้าเกิดว่า เราไม่มีความรู้ที่เพียงพอในเรื่องของยาคุมนั้นๆก็ควรที่จะ พาน้องไปทำหมันจะดีที่สุดนะคะ ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอทำคลิปดีๆต่อไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ